ตอนนี้นะคะ 4U2 เขาได้ออกลิปสติกออกมาเพิ่มนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะปาดง่ายนะคะ สีชัดเจนนะคะ แบ่งไว้เรียบร้อยแล้วนี่เลยจ้ะหนังยางรัดเลย โทนสีไหนมันคล้ายกันก็ไปอยู่ด้วยกันซะนี่จ้า มันเป็นความ matte ที่คนปากแห้งเนี่ยทาได้นะคะ อันนี้ส่วนตัวคือยังรู้สึกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะอ้าววันนี้นะเราจะพาเพื่อนๆค่ะมาอัปเดต patch กันใหม่ เพราะว่าตอนนี้นะคะ 4U2 เขาได้ออกลิปสติกออกมาเพิ่มนะคะ ด้วยกันทั้งหมด 16 เฉดสีค่ะทุกคน รัวกองเลยนะคะ รัวกองเลยนะคะ ก็จะเป็นรุ่นในตำนานของเขาเลยนะ นั่นก็คือรุ่น Harder ค่ะ หรือว่าชื่อเต็มๆก็คือ 4U2 EST Harder 2 นั่นเองนะคะ ซึ่งรอบนี้เนี่ยเขาออกมาด้วยกันทั้งหมด 16 เฉดสีกันแบบจุกๆค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีด้วยกันทั้งหมด 15 เฉดสีใช่ไหมบวกกับสีใหม่ 16 เฉดสีเป็นเท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอกคำนวณเลขแบบ31 เฉดสีค่ะทุกคนแน็กก็มีด้วยกันทั้งหมด 16 เฉดสีเลยนะคะ ในตอนนี้นะ ก็เดี๋ยวคลิปในวันนี้เนี่ยเราจะมาช่วยเพื่อนๆในการเลือกกันค่ะ เพราะว่าออกมา 16 เฉดสีเนี่ยยังไงแม่มันก็เลือกยากเนาะเพราะมันออกมาเยอะนะคะแน็กก็จะมาช่วยเพื่อนๆในการเลือกเลยว่าเฮ้ยใครชอบโทนสีแดงอะไปแท่งนี้ใครชอบโทนสีชมพูไปแท่งนี้ใครชอบสีตุ่นไปแท่งนี้คือเราจะช่วยเพื่อนๆในการเลือกแบบเต็มที่เลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยนะคะ ไปรีวิวไปสวอตกันเนี่ยเดี๋ยวขอไลค์กำลังใจให้กันหน่อยคนละ1ไลค์นะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะก็กดได้ด้านล่างนี้เลยนะคะ ไม่กัดนะคะก็กดไว้นะปุ่มแดงๆด้านล่างนี้ค่ะโอเค แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงนะคะ ตัวสีแต่ละสีเนี่ยเดี๋ยวขอพูดถึงตัวแพ็กเกจกันก่อนเลยนะคะ แพ็กเกจของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ มีความสวยงามนะคะ จะมีชื่อสีบอกด้านล่างตรงนี้ ส่วนตัวหัวแปรงของเขานี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เท่าที่ลองใช้ดูเนี่ยค่อนข้างใช้ดีเลยค่ะตัวหัวแปรงของเขาเนี่ยมีความนุ่มนะคะ เกลี่ยง่ายแล้วก็ยืดหยุ่นไปกับรูปทรงปากของเรานะ ส่วนตัวเนื้อลิปสติกของเขานะจะเป็นเนื้อน้ำเนื้อ liquid เลยค่ะ นี่เดี๋ยวจะปาดให้ดู เห็นไหมคือมาเป็นน้ำๆเลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะปาดง่ายนะคะ สีชัดเจนนะคะ ส่วนในเรื่องของคำเคลมค่ะ เขาก็ยังคงเคลมแรงเหมือนเดิมว่าเป็นลิปเนื้อ matte ที่คนที่ปากแห้งเนี่ยสามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็ไม่ติดแมสนะคะ ไม่ตกร่องไม่ตึงปากนั่นเองค่ะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงอันนี้กันดีกว่า นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะพอยหลักก็คือ 16 เฉดสีไงแม่นะคะแน็กก็ได้ทำการแบ่งไว้เรียบร้อยแล้วนี่เลยจ้ะหนังยางรัดเลยนะคะ จะได้จำได้ง่ายว่าเฮ้ยใครอยู่กับใครนะคะ นี่เลยเราแบ่งกลุ่มไว้เรียบร้อยแล้วนะว่าโทนสีไหนมันคล้ายกันก็ไปอยู่ด้วยกันซะอะไรอย่างเงี้ยจะได้เลือกกันง่ายๆหน่อยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาพูดกันทีละกลุ่มเลยดีกว่า กลุ่มแรกเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนเนาะ มันลายตาค่ะมันเยอะมากันที่กลุ่มแรกเลยนะคะอ่ะให้เป็น3เฉดสีนี้นะ จะมีสีเบอร์ 19 25 แล้วก็ 26 ค่ะ จะเป็นโทนสีที่มีความสดใสขึ้นมาค่ะ จะเป็นชมพูโทนโอรสนะคะ แบบชมพูโทนร้อน ชมพูที่มีความผสมส้มนะคะ ก็จะมีความเฮ้ยวัยรุ่นสดใส ใครที่ชอบโทนสีมีความสดๆแล้วก็สว่างขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็จะเป็น3เฉดสีนี้เลยค่ะ ส่วนกลุ่มต่อมานะคะ ก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลค่ะแน็กก็เลือกมาด้วยกันทั้งหมด4เฉดสีด้วยกัน จะมีเบอร์ 17 20 21 แล้วก็ 18 ค่ะ เบอร์ 17 เนี่ย อันนี้คือบอกเลยว่าเป็นสีนูดที่สวยมากนะคะ แล้วก็เบอร์ 21 อันนี้จะเป็นน้ำตาลส้มที่ค่อนข้างมีความเข้มเลยนะ อันนี้ทาด้านในปากน่าจะสวยนะคะ ส่วนเบอร์ 18 นี้ก็จะเป็นโทนสีส้มอิฐนะคะ ทา ombre นี่คือใส่เกามากนะคะ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ย อันนี้มันจะไม่ได้น้ำตาลจ๋ามากนะคะ จะมีความน้ำตาลส้มชมพูผสมรวมๆกันนะคะ แต่ว่าเราก็จัดให้มาอยู่ในกลุ่มนี้ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นใน feel แบบชมพูหรือว่าไปในทางโทนเย็นนะ อันนี้คือค่อนข้างที่จะโทนร้อนเลยนะคะ และกลุ่มต่อมานะคะ อันนี้บอกเลยว่าเหมาะมากๆสำหรับคนที่เป็นสายหวาน เป็นสายแบบชอบโทนสีชมพู นี่เลยค่ะ 3 แท่งนี้ค่ะ 23 24 แล้วก็ 27 อันนี้คือพูดเลยว่าทาออกมาแล้วเนี่ย ไม่พูดคำหยาบชอบเข้าวัดทำบุญคือหวานมากสวยมากนางเอกมากค่ะ3สีนี้ และในที่สุดก็มาถึงกลุ่มสีที่แน็กอะส่วนตัวชอบมากๆเลยนะคะ เป็นสีกันตายนะคะ เป็นสีตุ่นๆนะคะ นั่นก็คือ 3 สีนี้ค่ะ มีเบอร์ 28 16 แล้วก็ 22 นะคะ จะเป็นโทนสีที่มีความตุ่นๆนะคะ ออกกะปิหน่อยๆนะคะ ซึ่งใครที่เป็นสายฝอเนี่ย3สีนี้เลยค่ะ มันสวยมากๆนะคะ แล้วจะบอกว่าเบอร์ 28 กับเบอร์ 16 อ่ะสีคล้ายกันมากทุกคน คือใกล้กันมากๆเลยนะคะ จะมีก็แค่ความแตกต่างเนาะ เบอร์ 16 เนี่ยจะมีความออกไปในทางโทนร้อนหน่อยๆนะคะ ผสมส้มน้ำตาลนะคะ ส่วนเบอร์ 28 เนี่ยจะออกไปในทางโทนเย็นนะคะ ออกชมพูนิดหนึ่งนะคะ ก็จะต่างกันแค่นี้นะคะ แต่ว่าสีเนี่ยพูดเลยว่าสวยมากๆค่ะ แนะนำ และมากันกับกลุ่มสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือโทนสีแดงนั่นเอง ก็จะมี 3 แท่งนี้เลยนะคะ 29 30 31 เรียงสีกันมาเลยค่ะ เบอร์ 29 เนี่ยจะเป็นแดงที่ค่อนข้างมีความแดงแจ๊ดนะคะ แดงสดมากๆเลยนะ แล้วก็เบอร์ 30 เนี่ยจะมีความว่าอะแดงออกส้มๆหน่อยแดงโทนร้อนนะคะ ส่วน 31 เนี่ยจะมีความแดงเข้มแดงก่ำนะคะ จะมีความแดงออกไปในทางโทนเย็นมากกว่านั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ 16 เฉดสีที่แน็กได้ทำการแบ่งกลุ่มไว้แบบคร่าวๆนะคะ ซึ่งหลักเกณฑ์ในการแบ่งเนี่ยก็คือ <laughs> ไม่มีหลักเกณฑ์ใดๆเลย คือเป็นสายตาของดิฉันเองที่เห็นแล้วก็คิดว่าสีมันคล้ายกันก็เลยจับกลุ่มให้มันแบบอยู่ด้วยกันนะคะ จะได้ เลือกได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปนะคะเนี่ยก็จะทำการสวอชสีที่ปากนะ มาดูกันว่าพอทาออกมาแล้วเนี่ยมันจะสวยแค่ไหน จะบอกว่าตอนแรกนะแน็กคิดไว้ว่าเราจะเลือกเป็น 5 สีนะคะ top 5 ที่เราชอบมากที่สุด แต่พอมานึกๆดูแล้ว มันก็จะเป็นสีที่ก็จะคล้ายๆกันไหมอะ <laughs> เพราะว่าคือแน็กชอบสีประมาณนี้ไงโทนสีชมพูตุ่นๆอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมันจะได้ออกมาคล้ายๆกันนะ ก็เลยเดี๋ยวเราจะเลือกใหม่นะคะ เป็นแบบว่าเอาแต่ละกลุ่มนะคะ ที่เราแบ่งไว้ 5 กลุ่มเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะเลือกมาตัวแทน 1 สีเลยแล้วกันนะคะ ว่าทามาแล้วเนี่ยมันจะได้ประมาณไหน มันจะได้เห็นความแตกต่างว่าเอ้ยอันนี้แดงนะ อันนี้ส้ม อันนี้ชมพูนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูสวอชสีกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ กับการสวอชสีด้วยกันทั้งหมด 5 เฉดสีที่ทางเราได้เลือกมานะคะ ใครชอบสีไหนโทนสีไหนเนี่ยก็ไปตามกันได้เลยค่ะ ต่อมานะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยความรู้สึกของแน็กนะ ว่าหลังจากที่ลองใช้ลิปตัวนี้แล้วเนี่ยรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเป็นในส่วนของแพ็กเกจนะ แพ็กเกจของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะคะ แล้วแน็กก็ชอบตัวหัวแปรงของเขานะคะ ที่มีความว่ารูปทรงสามเหลี่ยมอะไรเงี้ยเก็บขอบมุมได้ดีนะคะ แล้วก็ขนแปรงนุ่มนะ สามารถที่จะเกลี่ยเนื้อลิปสติกได้ง่ายเลยค่ะ ส่วนเนื้อลิปสติกของเขาที่เคลมไว้ว่า matte นะคะ ติดทนแล้วก็ไม่ติดแมสเนี่ย เดี๋ยวเราจะ test กันให้ดูนะ ก็จะใช้ทิชชู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย แมสคืออยู่ข้างนอกนะ เดี๋ยวขอใช้ทิชชู่ก่อนละกันนะ อ่ะ ก็นี่แหละค่ะ นี่จ้า ไม่มีสิ่งใดติดออกมากับทิชชู่เลยนะทุกคน คือมันติดทนดีมากๆนะคะ บอกเลยนะคะ ตอนที่แน็กแบบเช็ดอะไรอย่างเงี้ย ใช้ cleansing water เอาไม่ค่อยอยู่นะคะ จะต้องใช้ cleansing balm ในการช่วยเลยค่ะ นะ แล้วก็ในส่วนของคำเคลมที่เขาว่ามันเป็นความ matte ที่คนปากแห้งเนี่ยทาได้นะคะ อันนี้ส่วนตัวคือยังรู้สึกว่านิดนึงอะเรายังรู้สึกว่าคนที่ปากแห้งยังคงจะต้องใช้พวกลิปมันหรือว่าลิปบำรุงในการทาปากก่อนที่จะมาทาตัวนี้นะ เพราะว่าของเขาเนี่ย matte จริงนะคะ matte มากๆเลยนะคะ เนี่ย หันซ้ายหันขวาไม่มีความแวววาวฉ่ำวาวไม่ได้ทิ้งความชุ่มชื้นใดๆบนปากนะคะ matte แล้ว matte เลยเสร็จแล้วเสร็จเลยนะคะ ซึ่งใครที่ไม่ได้ชอบความ matte เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อย love เท่าไหร่นะคะแล้วก็ในเรื่องของตกร่องอะไรไหมอะไรเงี้ย ให้ดูค่ะ ตอนยิ้มอ่ะไม่ตกร่องไม่ใดๆเลยนะคะ คือสวยมากเนียนมากนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ยิ้มอ่ะ มันจะรู้สึกว่าทำให้ร่องปากของเราเห็นชัดขึ้นมานิดนึงนะคะ เป็นแบบเส้นๆหน่อยๆนะคะ ซึ่งวิธีแก้เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรก็อย่างที่บอกไปเนาะก็อาจจะต้องใช้พวกลิปบำรุงลิปบาล์มเงี้ยในการทาก่อน หรืออีก option หนึ่งก็คือใช้พวก top coat นะคะ หรือว่าพวก ลิปกลอสอะไรอย่างเงี้ยทาทับไปด้านบนนะคะ มันก็ช่วยให้ปากของเราเนี่ยมีความฉ่ำมีความชุ่มชื้นนะคะ ดูไม่แห้ง แต่ว่าก็แล้วแต่ความชอบอีกนะคะ คืออย่างบางคนชอบ matte มาก คือไม่กลัวไม่แคร์ปากสวยอยู่แล้ว ทา matte ไม่มีปัญหาก็ได้ แต่ถ้าใครที่กังวลนะคะ หรือว่าไม่ได้ชอบความ matte มาก แต่ก็อยากได้ความติดทนก็มาใช้วิธีนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวนะขออนุญาตเติม top coat เลยละกันนะ ก็จะแบบได้เห็นภาพกันเนาะ พอทา top coat เสร็จแล้วเนี่ยก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะ อันนี้ก็มาทาให้ดูค่ะสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบลิป matte มากๆ แต่ก็อยากได้ลิปที่ติดทนนะคะแล้วก็ราคาดีอะไรอย่างเงี้ยก็มาทำให้ดูเป็นตัวเลือกเสริมนะคะ ว่ามันมีวิธีทางแก้นะคะ ก็อ่ะฉะนั้นสรุปโดยรวมเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนความติดทนเอ้ยเกือบข้ามนะความติดทนเนี่ยอันนี้ก็คือในเรื่องความติดทนเราทดสอบให้ดูแล้วนะคะไปกินข้าวนะแล้วก็หลุดค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ ไม่ได้หลุดเยอะอะไรเท่าไหร่แล้วก็ไม่ได้หลุดน่าเกลียดด้วยเลยนะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องความติดทนนะก็ถือว่าทำได้ดีค่ะมาก็โดยรวมเลยแล้วกันนะคะ ถูกและดีค่ะทุกคนก็คือถ้ามันไม่ดีเขาคงไม่ทำต่อนะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ สามารถที่จะไปตามกันได้เลยนะคะ ราคาของเขานี่ก็อยู่ที่ 99 บาทนะคะ มีขายตามร้านขายเครื่องสำอางทั่วไป หรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็ได้ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ มีแต่เพียงเท่านี้นะ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนเลยนะ ถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ใจให้กันนะคะ และกดติดกระดิ่งด้วยนะคะ ติ๊งๆกด subscribe นะแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย